หินเห็นว่ากองหินน่ะ
ข้องต้อย
กองสร้อย
โอ้เขาเจ้าไปเอาต่อพี่น้องเอ้ย
เออเนี่ยเอามาเด้อนี่เด้อ
โอ้โห ตอนนี้เรา
ตอดมืออยู่พุ่นล่ะ
โอ้ย
โอ้ยอย่างนั้น
เนี่ยห้างมัน
ไม่อยากเข้ากล้องวะ
โอ
เอาสดๆเลย้เนี่ย
ย อันนี้แม่นะพี่น้อง
มาหนึ่งเออนี่นี่ห้างมันน่ะแม่มันย่อยย้ำยางเลยเถอะ
โอ้ยมื้อนี้นะ
ตายหมด
โทรหาพ่อพ่นบ่ติดแล้ว
เอาสดๆเลยเลยเนี่ย
บ่เอาโทรศัพท์ไปเนาะ
บ่เอาไฟไปเนี่ยเอาแบบว่า
คือ โอ้อ๋อ
โอ้ยเส้นเสียกัน
โอ้โอ
เซฟ้ตี้ไปอย่างนี้ก็ท่านตายแล้วบ่ใส่
ตัวเป็นหนอนเลยพี่น้องเลย
เนี่ยเอามาหอดบ้านมาหนึ่งเลยเนี่ยเห็นไหมนอนงามงาม
เอาเอา โอ้ยโตโตพี่น้องเอ้ย
ขายโลละแปดร้อยผู้เด้ไก่บ่ธรรมดาเด้เนี่ยเนี่ยเห็นบ่มันหากินยาก
เออ ของแซ่บเลยของ
ตะกี้อั่น
โอ
นัวเลย
หนูไปอยู่
้ยหายากด้วย
อืมแซ่บนัว
หนูไปอยู่อุดรตะกี้เพิ่นพาเขาอั่นขึ้นภู
เออลงไปเลยเอ้ายกเออ
แนวกินชั้นสูง
ขึ้นภูไปหา
เออเนี่ยของชั้นสูงเด้อเนี่ยของอันตรายตั้งหาก
เพิ่นก็โอ้ยกินแซ่บแซ่บ เป็นสาวมากินไหม
เออ
อันนี้ก็
เต็กแล้วจะได้ไปฉีดหมออยู่เนี่ย
ชั้นสูงแล้วอันตรายพร้อม
เต็มไป
นี่ว่า
ถึงชีวิตทีเดียว
ซื้ออยู่
ถึงชีวิตแล้วผู้
อุดรนั่น
เออ
แพ้ตายอย่างเดียว
เออ อยู่อุดรเพิ่นพาขึ้นไปเอา
อ้าว แล้วก็ แบ่งมื้ออื่นเช้าของค่อยกินมื้ออื่นเช้าดิเฮ็
เออ
ขัวกินแล้วนี่แล้ว
ดสู้เขาเปียกินอยู่ฮะ
ขัวกินแล้วนี่แล้ว
เออเฮ็ดกันโลดไว้เฮ็ดกันโลดแบ่งกันไปให้พยาหารไปเมียบ้านตัว
เออมันสิเดือกแล้วมื้ออื่นเฮาค่อยกิน
เออบ่เฮ็ดกินดอกบ่เฮ็ดกินบ่เฮ็ดกิน
เอาสดๆเลยคนอ่ะเห็นมั้ย
อืม ว่าท่านเฮ็ดดอกมื้ออื่นค่อยเฮ็ด
ของอีสานบ้านเฮาเด้อนี่เด้อ
แบ่งกันโลด แบ่งสองพูดกันโลด
นี่นี่แม่มัน นี่แม่มันมันตายแล้วนี่มันเต็กมือแล้วสิจะไปตรวจหมอดิเลยฉีดหมอเห็นบ่นี่นี่นี่แม่มัน
ผมถ่ายคลิป อืม อืม
เอาหมอหนึ่งเลยเอาสดๆเลยบ่มีไฟเผา
แม่มันถือแก้วนะพี่น้องเลย
เอาเอานี่แก้วเด้อ มันแก้ปวดด้วยแก้ปวดแก้เมื่อย
อืม
เห็นไหนมันทื่นแล้วนะ
อันนี้เขาเจ้าหั่งหั่งไงพี่น้อง
เออ
เพียมันมันบ่สมบูรณ์ปานนี้เนาะเออนี่สมบูรณ์แล้วนี่
เอออันนี้โอ้ตัวใหญ่เนี่ยดูดูผู้หรอกกำลังงามเนี่ยโอ้แซ่บคักเด้อเนี่ย
พอฝนมันลงหลายแล้วฝนลงหลายมันมันมียามีหยังมีอาหารกินมันสมบูรณ์
เออ เห็นเขาขายโลละแปดร้อยโลพี่น้องเอ้ยเนี่ยว่าธรรมดาอันนี้ว่าขายหามากิน
เออ เออ
มันพอได้กิน
เนี่ย
พวกนี้ขายบ่เป็น
นี่เรามือฉมังสองคนนี่ละ
เออ เนี่ย
เออ
กินแก้แก้ปวดซื่อๆเนี่ยมันเต็กมือเนี่ยมือจนสั่นแล้วเนี่ย้
เออ โอ
บ่เจ็บแต่ว่าปวด
เจ็บแต่มัน
เออสิไปหาหมออยู่สิไปฉีดยาหมออยู่
เก็บแต่ว่าปวด
โอ้ตัวนั่งนั่งงามเลย
เอองามอยู่
ตัวงามคักอีกเนี่ยตัวใหญ่
น้ำเต้าหมอแม่ตัวใหญ่นะ
เอาตัวใหญ่
ปวดเห็นบ่ปวดโอ้ย
โอ้โอ้ยนี่คือตอได้พี่น้องเลย
เออนี่ต่อตัวต่อ
มันพยาจารย์
ตอมันตอเลี้ยงนะครับตอธรรมชาติเลย
ต่อหัวเสียนะตัวต่อกลางป่าเลย
ครับครับตอธรรมชาติ
เออต่อธรรมชาติได้เปลวในโคกได้เปลวในมาเมื่อกี้เนี่ย
มันตอเลี้ยง
เออเอามาหนึ่งทุ่มไปเอาอ่ะ
อืม
เออเอายังคืนนะเอายังเว้นมาได้เอาสดๆมานี่ห้างมันเจียเออนี่
เพิ่น นี่เพิ่นแกะออกแล้วนี่เพิ่นแกะเรียบร้อยแล้ว อืม
นี่ลังลังมัน
ผมมาว่าท่านผมได้บ่ได้ไปนะเพิ่น
เออไม่ได้ไป ไม่ได้เอื้อนเท่าแล้วผู้ดอกไม่
เออบ่ไปหยังดอกบ่ไปหยัง
เออ
เฮ็ดแล้วก็แบ่งแบ่งให้พยาหารแล้วก็
ผมได้ถ่ายคลิปพอแล้ว
อืม
ล่ำ
ถ่ายคลิปแล้วเอา
อืม
เฮ็ดไปมันเบิด
พอแล้ว
งั้นว่าเด็กดอกเถือเด็กไว้ใส่
อืม เอาแบ่งแบ่งแบ่ง
อืม
แบ่งกันไปกิน
เดี๋ยว
ละ
มันแก้ปวดก่อน บ่ธรรมดาเลย
โอ้ได้หลายถือว่าได้หลายอยู่นี่
เออได้หลายด้วย
ขายดิเป็นแปดพันหมดเลยพี่น้องเอ้ย
ว้ายก็แล้วมันแค่นี้เนี่ยยังดิ้นเยอะเลยลูกมันยังดิ้นเฉยนี่
ให้มันขายด้วยนี่
นี่เห็นไหมยังไม่ตาย
เขาขายขีดละเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เออเออ
เอาขึ้นบังรถ
ขีดละแปดบาทแล้ว
เฮ้ยบ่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 
โลละแปดโลละ
ว่ามันขีดละแปดพัน
บัวแปดเออ
ขีดละแปดสิบ
แปดสิบเลย
เออ ขีดละแปดสิบพอโลละร้อย
อืม
โอ้โลละ
โลละแปดร้อยพุ่นอ่ะอืม
โอ้โลแปดร้อยเออแม่นแม่นแม่น ขีดละแปดสิบครับ
เออเขาซื้อกันอันนี้หากินเองเนี่ยว่าขาย
เอาแบ่งแบ่ง
มันหายาก
แบ่งแบ่ง
เดี๋ยวมามันหันแล้วมันทุ่ม เอาสดๆมาเลยมันหนึ่ง
โอ้ดอกหยอยเอ้ย
งามครับ
รสชาติผมชิมแล้วครับแซ่บ
เดี๋ยวได้ขวด
มันมีอะไรคือเลยประเภทตอนี่
อืม เออ
แตนกับบ่คืออะไรกับบ่คือ
บอกคือ
เออไข่มดแดงกับบ่คือมันนัวกว่าไข่มดแดงรสชาติมัน
หายากหายากเออ เออโว้ย แกงเส้นน้อยสมโอ้สุดเท่านั้นเลย เนี่ยยังดิ้นเฉยเนี่ยเห็นไหมมันตาย
ผมไปว่าท่านบ่ยังหรอกอืม
บอกเพิ่น
ผมมีธุระก็เลยบ่ท่าน
เอากูก็
อืม
ไกลมาหันนี่เห็น
เออ
นั่นเออเห็น
เออ
แบกไม่สาวมาบัก นั่นพ่วงนั่นนะ
ที่ โอ้
บักปุ้ยเอาบักยังก็ผัว
ผมว่าว่าปานนี้
ลูกพญานาค
มันอยู่สูงเลย
แม่น้องไปแม่แม่น้องไปตามให้พ้วนบัดนี้ได้เจอกันบ่เนาะบัดนี้ โอ้บ่ได้ได้ไปอยู่ติ
อืม
โอ้เออ
ห้างรถไฟบ่ใส่เลย
แต่ว่าหั่ง คันมันใหญ่กว่านี้มันได้หลายกว่านี้
มันห้างมือ อืม
มัน
อืม
มันมันมันห้างหน่อย
หั่งมันน้อย
มันห้างหน่อยนี่ห้างเขาเนี่ยอยู่ดูไม่สามสี่สั้นหนึ่ง
อืม โอ้ เออ
พอมันมันนั่น บ่ทันเป็นลูกนี่มันมันมันทางก็เห็นนะ
อืม
ไม่ไปเอาย่านเขาไปเอาก่อน
โอ้ยเขาต้องเอา
<laughs> มันมันเผลอว่าได้
คือเฮ็ดปวกอะไรเฮ็ดแล้วเอาเลย
เออเออของยังที่เผลอว่าได้นะครับ ของของหาหากินยากเผลอว่าได้เออ
ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้วเลี้ยงงัวเนี่ยปล่อยเห็ดปวกไว้มื้อแรกยังว่าเอาแม่ไปมุนดีเลยเลย
เออ นั่นแหละเพราะว่าของเผลอว่าได้ครับของแนวนี้มันเผลอว่าได้
เออ
แล้วขัวได้ยังกินมันอยู่ใต้
แม่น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  เอาเอาเอาจัดการ